The World on This Day.
อนุสาวรีย์ทั่วไปจะสร้างเมื่อบุคคลที่เป็นอนุสาวรีย์ได้ล่วงลับไปแล้ว แต่พระบรมรูปทรงม้านี้ราษฎรคนไทยทั่วทั้งแผ่นดิน พร้อมใจกันสมทบทุนสร้างและน้อมเกล้าถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เนื่องในพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกในวโรกาสที่ทรงครองราชสมบัติเป็นเวลา 40 ปี ซึ่งถือได้ว่ายาวนานกว่าพระมหากษัตริย์พระองค์ใดในประวัติศาสตร์ขณะนั้น เมื่อตกลงว่าจะสร้างพระบรมรูปทรงม้าแล้ว รัชกาลที่ 5 อยู่ระหว่างเสด็จเยือนทวีปยุโรปเป็นครั้งที่ 2 พอดี จึงได้ทรงเลือกจ้างบริษัทซูสเฟรสฟรองดูเป็นผู้หล่อพระบรมรูปที่ประเทศฝรั่งเศส และเสด็จไปที่บริษัทเพื่อให้ช่างถ่ายรูปเป็นต้นแบบปั้น โดยทรงนำแบบอย่างมาจากพระบรมรูปของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 แห่งฝรั่งเศส พระบรมรูปทรงม้านี้หล่อด้วยทองบรอนซ์หรือที่เรียกว่าสำริดขนาดใหญ่กว่าพระองค์จริงเท่าครึ่ง ทรงฉลองพระองค์เครื่องยศจอมพลทหาร เสด็จประทับหลังม้าพระที่นั่ง พระหัตถ์ขวาพาดอยู่บนหลังม้า ทรงถือคทาจอมทัพช้างสามเสียน พระหัตถ์ซ้ายรั้งบังเหียน มีพระกระบี่ห้อยอยู่ทางซ้าย พระบรมรูปตั้งอยู่บนแท่นหินอ่อนความสูง 6 เมตร กว้าง 2 เมตรครึ่ง ยาว 5 เมตรครึ่ง มีฐานโลหะรองรับกว้าง 3 เมตรครึ่ง ยาว 6 เมตรครึ่ง ส่วนบนของฐานประดับขอบโลหะเป็นลวดลายตราจักรกับตรีศูลแทรกลายเถาเครือแบบฝรั่ง โดยมีรูปคชสีห์และราชสีห์ประกอบทั้งสองข้าง รอบฐานหินอ่อนกั้นด้วยเสาโลหะทรงสี่เหลี่ยม หัวเสาเป็นลายใบเทศ ด้านหน้าประทับตาแผ่นดิน เมื่อบริษัทได้หล่อพระบรมรูปทรงม้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้นำชิ้นส่วนต่างๆส่งมาทางเรือ และส่งช่างมาดำเนินการประดิษฐานให้แล้วเสร็จทันกำหนดเปิด ในวันพระราชพิธีสมโภชพระบรมรูปทรงม้าในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2451 ซึ่งรัชกาลที่ 5 ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทำพิธีเปิดด้วยพระองค์เอง ก่อนจะเสด็จสวรรคตอีก 2 ปีต่อมา โดยในภายหลังก็ได้มีประเพณีถวายบังคม และถวายพวงมาลา เพื่อแสดงความจงรักภักดีแด่พระองค์ณลานพระบรมรูปทรงม้าในวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปี
The World on This Day.
เคียงข้างสังคมไทย ด้วยลมหายใจเดียวกัน
This is the independence concept of Thai Post newspaper.